ความสำเร็จของธุรกิจเครือข่ายวัดกันที่ตรงไหน จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตคิโยซากิสรุปไว้ว่า ความสำเร็จของธุรกิจเครือข่าย 100% แบ่งเป็นประสบการณ์และความสามารถของผู้บริหาร 30% สินค้า 20% แผนการตลาด 20% เจ้าของธุรกิจหรือตัวท่านเอง 30% แล้วที่ทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดตอบโจทย์แห่งความสำเร็จเหล่านี้ได้หรือไม่ เราลองมาวิเคราะห์กัน ท่านประธานธนาพัฒน์กิจใบ ประธานกรรมการบริษัททอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัด ผู้มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมากกว่า 20 ปี คลุกคลีกับแผนการตลาดมาแล้วทุกแผน มีประสบการณ์ในการทำการตลาดให้กับสินค้ามามากกว่า 30 ชนิด มีความเชี่ยวชาญในกระบวนการฝึกอบรมในทุกหลักสูตรที่สำคัญเป็นผู้บุกเบิกตลาดไคโตซานให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้มีเจตนารมณ์ที่จะผลักดันทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดบริษัทขายตรงสัญชาติไทยให้มียอดขายติดอันดับโลกด้วยการทำงานอย่างเป็นระบบ มีผู้บริหารมืออาชีพในทุกด้านทั้งทางด้านไอทีด้านบัญชีและการเงิน ด้านการฝึกอบรมและการบริหารจุดจำหน่ายที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนบริษัทให้มีความมั่นคงมีเสถียรภาพสามารถเติบโตอย่างมืออาชีพ สินค้าของทอรวงข้าวกุ้งหลวงวันนี้ยังเน้นสินค้าทางด้านการเกษตรเป็นหลักเพราะเป็นตลาดใหญ่ มีลูกค้ารอใช้สินค้าอยู่กว่า1 ล้านครอบครัว ซึ่งจากประสบการณ์ของประธานบริษัทที่เคยเปิดตัวไคโตซานให้เกษตรกรทั้งประเทศได้รู้จักและยอมรับไปใช้แล้วนั้น วันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของไคโตซานที่จะเข้ามาเป็นหลักในการขับเคลื่อนองค์กรของทอรวงข้าว ให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็ง โดยครั้งนี้เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับจากสากล ด้วยความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยและญี่ปุ่นซึ่งเป็นต้นกำเนิดของไคโตซาน ที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยการแชร์ความรู้และประสบการณ์ โดย Professor ยูชิดะจากมหาวิทยาลัยซากะประเทศญี่ปุ่น นักวิชาการชาวไทยที่มาช่วยไขความกระจ่างของกระบวนการในการสกัดไคโตซานให้ได้ผลดีที่สุด
特に日本では有機農業を今好ましいと思っている人が多いんです。その化学肥料よりもこういうカイトサンを使ったものがいいという、化学肥料を使わないでほしい、それから農薬を少し少なくしてほしいと、そういうことで登場したのがナチュラルプロダクトのカイトサンだ。
で、キトサンを使ったことによって、製品になるやつもたくさん取れて、で、肥料も少なくなりました。で、あと、さっきあった殺虫剤、殺菌剤っていう、そういう農薬の使う量も減りました。で、結果的に、利益が、増えました。なので、ちょっとした投資をすることによって、自分たちが、もたらされるものっていうのは、いいことがたくさんあります。
ความมหัศจรรย์ของสารสกัดไคโตซาน นอกจากจะเป็นสินค้าในด้านการเกษตรแล้ว ยังสามารถต่อยอดและพัฒนาไปสู่สินค้ากลุ่มอื่น อาทิเครื่องสำอาง อาหารเสริม เวชภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สำหรับควบคุมน้ำหนักเป็นต้น ซึ่งจากความร่วมมือของนักวิจัยของทั้งสองประเทศ ก็จะเดินหน้าวิจัยและพัฒนาเพื่อหาสินค้าที่ดีที่สุด มาตอบสนองความต้องการของนักการตลาดมืออาชีพอย่างคุณ นอกจากนี้ทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัด ยังได้เปิดรับสินค้าคุณภาพสูงที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเข้ามาทำตลาด เพื่อให้นักธุรกิจอิสระทอรวงข้าวทุกคนทำงานได้ง่ายขึ้น แผนการตลาดของทอรวงข้าวกุ้งหลวงนั้น เป็นแผนการตลาดแบบ Weak Strong ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้ประกอบการและนักธุรกิจอิสระจากทั่วโลก ว่าเป็นแผนที่สามารถทำงานง่าย อธิบายง่าย และสามารถสำเร็จได้ง่าย พิสูจน์ได้จากการที่มีผู้สามารถทำสำเร็จ สามารถพิชิตค่าคอมมิชชั่นหลักล้านได้ หลังจากที่บริษัทเปิดตัวได้ไม่ถึง 6 เดือน ที่สำคัญจากประสบการณ์ของผู้บริหารที่ได้ออกแบบแผนการตลาดให้มีความยืดหยุ่น เปอร์เซ็นต์ในการจ่ายเพิ่มขึ้นตามการเติบโตของบริษัท และด้วยปณิธานที่ตั้งไว้ว่า การจ่ายผลตอบแทนของทอรวงข้าว จะมีส่วนแบ่งของการจ่ายที่สูงกว่าธุรกิจเครือข่ายเจ้าอื่นๆ ที่สำคัญที่ทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัด มีระบบส่งเสริมการตลาดให้นักธุรกิจทำงานง่ายขึ้น ทั้งสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมและฟรีทีวี ที่จะทำให้ผู้ชมทั่วประเทศรู้จักและจดจำตราสินค้ากุ้งหลวงไคโตซานได้ เพื่อให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้น ความสำเร็จไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน จะเริ่มต้นได้ต้องเริ่มต้นจากการกระทำของคุณ ถ้าเริ่มต้นนับหนึ่งได้ก้าวต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยาก ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความพยายามมากแค่ไหน ซึ่งที่ทอรวงข้าว ไม่ได้ให้ท่านเดินทางแต่เพียงลำพัง เมื่อท่านตัดสินใจร่วมเดินทางกับเราแล้ว เราก็มีกระบวนการฝึกอบรม ด้วยทีมงานมืออาชีพ พร้อมที่จะคอยชี้ทางให้ท่านได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพ จึงมั่นใจได้ว่า เมื่อท่านได้เข้ามาร่วมงานกับทอรวงข้าวกุ้งหลวงแล้ว เราจะก้าวเดินไปพร้อมกัน เพื่อจุดหมายเดียวกัน นั่นคือความสำเร็จของทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้นำของทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดชางะที่ประเทศญี่ปุ่นครับมาที่บริษัทชิวชิวไคโตซาน เพื่อที่จะมาดูโรงงานในการผลิตที่ทันสมัย เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ มาแลกเปลี่ยนโน้ตฮาวเกี่ยวเรื่องของการผลิตไคโตซานให้ได้ดีมีคุณภาพ จากการที่เราได้ติดต่อเข้ามานั้นทางผู้คิดค้นไคโตซานที่ผมถืออยู่นี่นะฮะ ก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.อุชิดะ ก็ได้ตอบรับแล้วก็นัดแนะกันมาในวันนี้ครับเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของการพัฒนาไคโตซานให้ได้ใช้ในภาคการเกษตรให้ได้ดียิ่งขึ้นซึ่งถือว่าเป็นความโชคดี ถ้าจะบอกว่าเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยครับ ในการจำหน่ายไคโตซานนั้นที่ได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้จึงเป็นความโชคดีของผู้นำของบริษัททอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปนะครับไคโตซานของบริษัททอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดนั้นก็จะเป็นไคโตซานจากต้นตำรับเพราะวันนี้เราได้นำทีมงานที่ปรึกษาทางด้านวิชาการเพื่อที่จะมาเอาความรู้เพื่อที่จะมาเอาบางสิ่งบางอย่างครับที่เมืองไทยยังไม่มีเพื่อที่จะไปพัฒนาเพื่อที่จะไปต่อยอดในเรื่องของการผลิตไคโตซานให้ได้ดีมีคุณภาพแล้วก็ใช้ให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นเดิมทีเราก็บอกว่าเราใช้ได้ดีอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปครับไคโตซานที่จัดจำหน่ายโดยบริษัททอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดนั้นก็จะเป็นไคโตซาน ที่เป็น number one ในประเทศไทยขอให้ผู้นำของทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดทุกท่านจงมั่นใจครับเพราะว่าวันนี้เราได้เจอของจริงของแท้ครับ
ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นในผู้บริหารว่าจะสามารถนำพาทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัดไปสู่ความสำเร็จได้ ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นในสินค้าว่ามีประสิทธิภาพดี มีการพัฒนาศึกษาและค้นคว้าวิจัย จนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นในแผนการตลาดว่าสามารถจ่ายผลตอบแทนได้อย่างคุ้มค่าและเป็นธรรม และถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนมีศักยภาพ มีพลังที่จะเรียนรู้ และมีพลังที่จะแสวงหาความสำเร็จ ความสำเร็จรอคุณอยู่แล้วครับ ที่ทอรวงข้าวกุ้งหลวงจำกัด ตรากุ้งหลวงไคโตซาน